สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ่าวแมนบ้านนาครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาหาดักจีโป่มครับ โดยใช้นี่ครับกับดัก เฮ็ดจาก ท่อ PVC แล้วพวกฝา M100 ครับ ฝา M100 ก็ได้ฝาน้ำอัดลมก็ได้ครับ กับ หนวด ครับ มาเบิ่งวิธีดักกันเลยครับ ครับ นี่ครับ อันดับแรก หาเสียมก็ได้หา หยังก็ได้ครับเปิด ปากหูมันก่อน ให้มันเห็นหูมัน แล้วนี้ครับ แนวดักเขาเสียบลงไปครับ ปุ๊บ ทีแรกครับดึงออกก่อนดินมันอั้น ไปครับ ใส่ไว้ เอาดินถมครับ ถมข้างหน้าไว้ เรียบร้อยครับส่ำนี้ครับ ไปครับใส่หลังต่อไปครับ นี่ครับ ประมาณ30 อันนี่แหละครับ อันเก้า22เฮ็ดมาเพิ่มอีก11อันครับ ประมาณ33ครับ ไปครับ นี่นะครับ เห็นหวยอันดับแรก เห็นหูครับ แต่งปากหูจักหน่อย เอาครับ แนวดักเขาครับ แหย่ลงไปเลย ยัง ครับ หน่อทุ่มไว้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ไปครับ หาควายต่อไปครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง หลังที่33ครับ เดี๋ยวอีกประมาณ 30 นาทีครับ สิมายามครับ ว่าสิมีแต้มบ่ 30 กว่าหลังนี่คาดได้ประมาณ 20 กว่าตัวนี่ครับ ตายครับ เรามาลุ้นกันครับ อีก 30 นาที ในเวลามายามกับดักจีโป่มที่เราใส่ไว้แล้วนะครับ ใส่เสร็จตอนประมาณ 5 โมงกว่าๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง เที่ยงน้อยๆครับ ผ่านไป 30 กว่านาทีครับ มาลุ้นนำกันครับ ว่าสิมีโตบ่ ไปเบิ่งกันครับ หลังแรกครับ หลังแรกที่ใส่ไว้ ขึ้นมาอยู่ครับเนี่ย ดิน เรียบร้อยครับ นี่ครับ แต้มแรกครับ เก็บครับ เรื่องหลังที่สองครับ หลังที่สองครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาอีก นะครับ แต้มที่สองครับ อยู่ข้างในครับ อ๋อ คือสั่ง สองแต้มนะครับ นะครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ บ่มีโตครับหลังนี้ ใส่ไปอีกครับ ไปครับ หลังต่อไป หลังที่สี่ครับ ตอนใดครับ ใส่ไปอีก ไปครับ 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 เบื้องหลังต่อไปเลยครับ หลังนี้ว่าไง ที่ดินอันอยู่ เรียบร้อยครับนี่ครับตัวมัน เก็บครับอีกหนึ่งแต้ม หลังต่อไป ไม่เข้า ไปครับเบื้องหลังต่อไป หลังนี้ อีกหนึ่งแต้มครับ อยู่ข้างในหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปเอาฮอดบ้านครับเดี๋ยวออกให้เบิ้งครับ หลังนี้ ไม่เข้าไปครับเบื้องหลังต่อไป เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เก็บแล้วไปนับ เดี๋ยวเป็นนับรวมอยู่บ้านนะครับ ว่าสิได้จักตัว ไปครับ หลังสุดท้ายครับ มาลุ้นครับไปได้แต้ม หลังที่33อีกหนึ่งแต้มครับ หลังในที่บ่ติดจะใส่ไว้คือเก่านะครับแล้วค่อยออกมายามอีกรอบที่สองครับ นี่ครับหลังที่ติด เดี๋ยวลองเอาไปนับเบิ่งครับ ตั้งเป้าไว้20กว่าตัว กับ33หลัง33อัน พอ20ตัวบ่ครับ ไปนะครับ ครับ แต้มที่สองครับ
แต้มนี้ก็ได้
แต้มที่สามครับ แต้ม ที่สี่ครับ แต้มที่ 5 ครับ
ได้บ่ได้ขี้โป่ม
แต้มที่ 6 ครับ
ผมว่าปล่อยเลย
ยามรอบแรกครับ ได้ 18 ตัวครับ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกรอบสองครับ มาครับ ยามรอบสองครับ จากที่รอบแรกตั้งเป้าไว้ 20 ตัวครับ ได้ 18 ตัวครับ รอบสองยามรอเก็บแนวดักไปเลยนะครับ อันแรกครับ บ่เข้าครับ อันที่สองครับ บ่เข้าครับ อันที่สาม บ่เข้าครับ อันที่สี่ บ่เข้าครับ ไม่มีตัว อันที่ห้าครับ บ่เข้าอีกแล้ว โอ้โห อันที่หก บ่เข้าอีกแล้ว ที่เจ็ด บ่เข้าครับ หลังที่แปด บ่เข้า หลังที่เก้า บ่เข้า หลังที่ 10 บ่เข้าครับ หลังที่ 11 บ่เข้า แห้ว หลังที่ 12 บ่เข้าอีกแล้ว หลังที่ 13 ครับ ไอ้ มาแล้ว แต้มแรก แต้มแรกของรอบที่ 2 หลังที่ 13 แต้ม 2 ครับ หลังที่ 14 แห้วครับ หลังที่ 15 แห้วอีกแล้ว หลังที่ 16 แห้ว มายามหมายที่ 2 ครับ เอาอันที่ได้รอบแรกครับ ยามรอบแรกมาใส่ไว้ครับ ประมาณ 16 หลังครับ ได้บ่ หลังแรก แห้วครับ หลังใดมีโตเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพื่อความรวดเร็วครับ
ไม่ใช่เว้ย
หลังที่ 2 ครับ หลังที่ 2 อ้าว อีกหนึ่งแต้มครับ เป็นแต้มที่ 3 ครับ ไปนะครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ ใส่ไว้ในป่ามอนครับ ยังไม่ได้ครับ หลังนี้ ไม่ได้อีก ไปครับ เบิ่งหลังต่อไป หลังนี้ครับ ได้อีก แต้มที่4ครับ
บอกเขาได้แล้วนี่
แต้มที่4หลังต่อไป อ้าวแต้มที่5ครับ อยู่ข้างในครับ หาแต้มนะครับสำหรับรอบที่2ไปเบื้องหลังต่อไปครับ หลังนี้มีอีกแล้ว อีกหนึ่งแต้ม หลังต่อไปครับ จัดดีครับหนึ่งแต้ม หมันอยู่ครับไม้นี่ ไปครับหลังต่อไปครับ หลังนี้ครับ ว่าเขาครับ ไปครับหลังต่อไป ครับ แห้วครับ ว่าเขาครับ หลังนี้ ว่าเขาอีก หลังนี้ ไม่เข้าอีกแล้ว ไปครับใจเบิดแล้วครับอีกประมาณ 3-4 หลังครับ หลังนี้เรียบร้อยครับอีกแต้มหนึ่งครับ หลังต่อไปหลังต่อไป อีกหนึ่งแต้มครับ หลังนี้ไหนเป็นหลังสุดท้ายแล้วครับ
อีกหลังนึง
เนาะ หลังนี้ไม่เข้าครับ อีกหลังหนึ่งครับหลังสุดท้าย รุ่นครับหลังสุดท้ายสีได้เหรอ คือเป็นเบาๆเรียบร้อยครับในครับอีกหนึ่งแต้มครับอยู่ข้างใน อยู่ข้างในครับ อยู่ข้างในครับ เดี๋ยวไปนับมึงครับ ว่ายามรอบที่สองครับสิได้อีกจักแต้ม รอบแรกได้18ครับ ไปครับ ไปนับ ว่าได้จักแต้มครับ ครับ สำหรับรอบที่สอง ได้ นี่ครับรอบสองครับ 1แต้ม 2แต้มครับ 3แต้ม 4แต้ม 5แต้ม 6แต้ม 7แต้ม 8แต้มครับอยู่ข้างใน 9แต้ม 10แต้มครับสำหรับรอบที่สองได้10แต้มครับ ครับรอบแรกอีก18ตัวครับ รวมกันเป็น28ตัวครับ ก็โอเคอยู่ครับ หมานอยู่ครับพอได้แกงครับแกงใส่หน่อไม้ส้มเฮ็ดป่นเฮ็ดหยัง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ลาไปเท่านี้ครับ คันผู้ใดมักคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแมนนะเด้อครับ สำหรับคลิปหน้าบ่าวแมนสิพาไปไส ฝากติดตามครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ